กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม Brawl Stars นั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะมาตบยิมสุดท้ายนะ รู้สึกว่าจะเป็นยิมน้ำหรือเปล่านะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะใช้โหมดช้านั่นเองนะ ซึ่งถ้าเร็วเนี่ยเดี๋ยวเราจะตกนั่นเองนะ ตกจากตรงนี้นะ มันจะไม่ work เอานะ เอ่อ ผมต้องดูดีๆด้วยว่าผมต้องไปยังไงนะ นี่ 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 ตรงนี้นี่ผมต้องไปไงวะ เอ่อ อืม น่าจะแบบนี้หรือเปล่า นี่ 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 โอเค กู save ก่อนแล้วกัน <laughs> เพื่อความปลอดภัย เออ โอเคครับ มา เดี๋ยวขอเช็คหน่อยซิอ่ะ ไป น่าจะตรงนี้แบบนี้หรือเปล่า อืม โห กูต้องใช้ฝีมือมากเลยนะเนี่ย อืม เออ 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 โอ้โห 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 โอเคครับคุณผู้ชมผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ มา save หน่อย แล้วเราก็ตีแม่งเลยไม่ต้องเสียเวลาเวลา ปรับความเร็วด้วย อืม รู้สึกจะเป็นยิมน้ำนะ มา ยิมน้ำกูธาตุธาตุเหล็กไปสู้เลย เหล็กดินด้วย <laughs> แพ้ทางสุดๆเลย <laughs> มา สเต็งแบบเบาๆ เออ เอาดีอีกที โอเค อืม ก็ถือว่าเราทำได้ดีนะ ตัวแรกชนะไป อู้ โอ้ my god ก็เอาดิ อู้ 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 ล่วงเลย ล่วงเลยครับ มาถึงก็ล่วงเลย โอเค มา เจอกันหน่อย มึงมา น้ำแข็งก็เจอน้ำนี่แหละ โอเจอไฟนี่แหละ เอื้อ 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 แรงจัดๆเลยนี่หว่า เอื้อ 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 เอาดิ เอื้อ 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 เกือบตาย เอื้อ เอื้อ ติด burn ครับพ่อหนุ่ม อื้อหือ Hyper Potion เอาสิวะ มันก็มาสิวะ เฮ้ย ขอจัดอีกทีเลยแล้วกัน นี่ไง ล่วงไปดิวะ โอเค ฮิวดีกว่า เลมอนเนตพอป่าวะเนี่ย โอ้โห น้อยเกิน เอื้อ กูว่าแล้วน้อยเกินจริงด้วย แม่ง โดนเล่นแล้วไงเรา โอเค มา มังกร Earthquake นี่ไงท่าหากิน มา เจอท่าหากินกูเข้าไป Earthquake อีกที มา ท่าหากินมหัศจรรย์ มึงมาเลย ใครก็ได้ เจอท่าหา มังกรใช่ไหมตัวเนี้ย มึงท่ามา มึงมา มังกรใช่ปะ เออ ชิดลู่ไอชิบมันใช้ท่าน้ำแข็งใส่ผม มังกรแพ้ทางนะ โอเค มา ไดนาไมต์พัน เออ ชิบหายแล้ว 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 อู้ล่วงเลย เหลือสองตัว เหลือสองตัวครับคุณผู้ชม โอเค มึงมา ไซคลิก ถ้าติดมึงก็ตายเท่านั้นแหละ อู้ไม่ตายด้วย มีคนอึดกดอึดต่อท่านี้ผมด้วยว่ะ ตกใจเลยเนี่ย เล่นกูตกใจเลยเนี่ย เออ Water Pulse ไม่ ไม่ตายเฮ้ย มึงก็มาดิครับ โอ้มีสลิปด้วย ท่าเยอะนะมึงอะ โอ้โห มีกันของตัวเองด้วย อือหือ ลู่เยอะ ลู่เยอะบักเวน เออ เบาๆครับ ก็มาดิ มึงใช้อีกรอบดิ อือหือ ใช้อีกรอบจริงด้วย อือหือ เอ้า รอบนี้ไม่ทำเหมือนเดิมแล้วเหรอครับ ฮะ รอบนี้ไม่ทำเหมือนเดิมแล้วเหรอ ฮะ ติดสิวะ โอ้โห ไอ้เชี่ย เอ้า แบบนี้ก็ได้เหรอครับคุณผู้ชม ไอ้แต่มาติดตอนที่มันตื่น มึงบ้าปะเนี่ย โอ้ เนี่ย ดู มึงมาติดตอนที่มันตื่น แม่งก็เหี้ยท่า เออ ติดตอนที่มันไม่ตื่นดิวะ กูถึงจะชนะ มึงบ้าปะเนี่ย โอเค ไอ้นี่ เลมอนเนต ฮิวไป Earthquake ว่ะ เฮ้ย ชิบหายแล้ว อืม เบาๆนี่หว่า ไหวอยู่ ก็เอาสิวะ เออ ก็เอาสิวะ เออ เออ มึงก็เอาสิวะ มาดิ ตบยิมแปดครับคุณผู้ชม ได้ ที เอ็ม ศูนย์สาม มา มันคือท่า Water Pulse นั่นเองนะ Water Power โอเค เดี๋ยวเราลงไปข้างล่าง นี่ โอ้โห เทรนเนอร์เต็มเลยเว้ย ต้องจัด อ้าว ไม่ใช่เทรนเนอร์ให้สู้หรอกเหรอ โคตร fail จัดๆเลยนี่หว่า โอเค ไม่ใช่ก็ไม่ใช่ นี่ล่ะ หรือว่าเป็นเพราะว่าเราตบยิมไปแล้ววะ จริงด้วยนะ เพราะเราตบยิมไปแล้วนี่เองนะ เสียดายเว้ย กูน่าจะไปลงตบไป น่าจะลงไปตบมันก่อนนะ อืม โอเค ก็ถือว่าเราชนะแล้วนะ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแค่นี้ก่อนดีกว่านะ เดี๋ยวมาดู เอ่อ นี่อ่ะ เข็มกลัดครบแล้วนะครับ เราสามารถไปท้าลีกอะไรได้แล้วนะ อ่ะ ปิดคลิปกันเลย